กระบะรุ่นใหม่เข้าใหม่เอาใจทั้งสายซิ่งและสายลุยในคันเดียวกัน 2 in 1 กันเลยทีเดียววันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอ รถกระบะที่ถือว่ามีน้อยนะครับมีน้อยในตลาดรถมือสองมากๆเลยนะผมกำลังพูดถึง TOYOTA REVO SMART CAB 2.4 MID 4x4 นะครับถ้าส.ศักดามารีวิวน่าจะไม่ใช่รถ Smart Cab ธรรมดาแน่นอนนั่นคือ Smart Cab 4x4 หรือตอนครึ่งขับเคลื่อน4ล้อวันนี้เป็นก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่หน้าหมูป่า 2.4 มิตรไฟโปรเจคเตอร์ daytime ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าที่ผมบอกว่าเป็นทั้งสายซิ่งและก็ สายลุยในคันเดียวกันคืออะไรหมายความว่าอย่างไรก่อนอื่นขออนุญาต confirm กันก่อนนะขออนุญาต confirm สภาพให้ดูกันก่อน นะครับ จังไม่จังอ่ะผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ในกระจังหน้าลำโพงน่าจะประมาณ8ดอก <laughs> ซ่อนอยู่ในกระจังหน้านะครับเนี่ยอลังการมากเดี๋ยวไปดูภายในกันแต่ก่อนอื่นขออนุญาตให้ดูสภาพนะครับให้ดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนนะครับให้ดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนใครที่หาอยู่นะนี่คือ 2.4 ตอนครึ่งขับ 4 ปีพ.ศ. 2564 นะหรือว่าคศ 2021 สวยๆเดิมๆไม่ 38,700 กิโลนะ 39,000 กิโลตีเลขกลมๆนี่อันนี้คือให้ดูความเดิมมันก่อนเพราะว่าผมก็ให้เจ้าของเก่าเขาก็แต่งมาเท่เหมือนกันนะ จะไปลุยกับเพื่อนก็ได้นะไปแคมปิ้ง ไปพร้อมเครื่องเสียงอะนะครับเห็น ซับวูเวอร์เห็น power amp นี่ เต็มเลย น่าจะประมาณ 4-5 หมื่นอะรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเห็นช่างต้นเขาแต่งมานะครับเดี๋ยวโฆษณาให้แต่ก่อนอื่นนี่ดูสภาพ body โครงสร้างความเดิมก่อนเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ2 GD นะครับ 2 GD 2,393 cc 150 แรงม้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดาขับ 4 6 สปีด สวยๆ กิ๊บๆอย่างนี้หาอยู่ตอนครึ่ง4x4 เอาไป ราคาเลยไม่ต้องเสียเวลา 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาทก็ถือว่าเป็นรถขับ 4 แบบ part เดิมถ้าไม่นับเครื่องเสียงนะครับล้อก็เป็นล้อเดิมนะครับล้อสเปคเดิมโรงงาน นะครับล้อ 17 ได้กระบะรุ่นใหม่ไม่น้อยสภาพดีกิ๊บกิ๊บแบบนี้ นี่ สายซิ่งสายลุยแวบๆเลยนะครับเนี่ยไปได้กับเพื่อนได้นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนความสนุกให้เพื่อนได้นะเพราะว่าไปออกแคมป์ไปลุยไปอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ชอบความเงียบเหงา เปิดมินิคอนเสิร์ตได้เลยนี่ไมล์38,000 กิโล สดมากคันนี้ รถคันนี้สดมากแล้วก็เป็นรุ่นใหม่รถปี 64 นะครับนี่ นะครับ TT Auto Sound จัดให้นะครับ Subwoofer ลำโพง Woofer Power Amp มาจัดให้เบาๆนะครับ ชนิดว่าจะอยู่บ้านบนทางเรียบนะอยู่บ้านบนทางเรียบแบบ on-road ปีใหม่สงกรานต์หรือเทศกาล ก็ได้ หรือจะไปกับพรรคพวกเพื่อนๆ ไปลุยป่าลุยเขา ขับแบบขับเคลื่อน4ล้อก็ได้เช่นเดียวกัน 2 in 1 ในคันเดียว 629,000 บาทนะครับนี่เครื่องเสียงนี่ของ TT Auto Sound ของช่างต้นนี่ก็จะประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ 50,000 กว่าบาทรวมติดตั้ง ก็ใส่ไปเลยไม่ต้องเอาออก ผมว่าเท่ดี เป็นการแต่งรถขับ4ที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่ค่อยมีใครเหมือน นะไม่ค่อยมีใครเหมือนนี่นะครับ ระบบ ขับ4นะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อ เป็นแบบ part time นะครับทุกวันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วใช้งานง่ายนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 speed Eco Mode Power Mode Diff Lock มีมาให้นะครับ Diff Lock หลังมีมาให้ ใครที่ต้องการหาตอนครึ่ง4x4 ไปใช้งาน นะครับ หรือมีทีมงานสนใจเห็นคลิปนี้แล้ว TOYOTA REVO Smart Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับ ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆ มีน้อยมากนะครับ เพราะว่าคันก่อนสีเทา นะครับ คันก่อนสีเทานี่ก็ ลูกค้าก็แย่งกันเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไร คันนี้เป็นสีคันนั้นเทาเข้ม คันนี้เทาอ่อน นะครับ เทาอ่อน ก็ได้ปีใหม่ขึ้นมานิดนึง นะครับ คันนี้ปี 64 เลย 2021 2.4 เกียร์ธรรมดาขับ 4 พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่จัดให้ 629,000 บาท ต้องบอกว่า ยอดจัดล้นๆเหลือๆ ใครที่มีขับ 2 อยากอัปเกรดเป็นขับ 4 ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะ อีกเดือนกว่าๆนี่ก็เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะ ขับกลับบ้านแบบ on-road ก็ได้นะครับ หรือขี่ไปลงไร่ลงนานะครับ ไปเปิดเพลงอยู่กลางทุ่งนากับว่าติดลมนะครับ ไม่ติดลมนะครับ <laughs> ไปออกแคมปิ้งบ้านสงบ้านสวนทุ่งนงทุ่งนา ขับกลับไปเยี่ยมบ้าน ผมบอกเลยว่าคันเดียว ได้2 option เลย ได้ทั้ง ขับ 4 ได้ทั้งเสียงเพลงกระหึ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าโอ้ power amp 2 ตัวหนักๆนะครับ ซับวูเวอร์หนักๆนะครับลำโพงย่อยอีกหน้า 8 ข้างในอีก 8 16 ตัว <laughs> เหลือๆนะครับ ก็อย่างอื่นไม่มีอะไร เพราะว่ารถคันนี้คือสภาพยังเดิมๆนะครับ เดิมๆก็เป็นช่วงล่างตัวปัจจุบันที่ใช้ใน Toyota REVO ก็คือ 4x4 Diff Lock Super Flex นะครับ ก็คือช่วงล่างตัวใหม่ของเขานะครับ ช่วงล่างตัวใหม่ของเขาที่อาจจะเน้น ความนิ่มนวลขึ้นมานิดนึงนะครับคืออาจจะนิ่มกว่ารถรุ่นก่อนๆประมาณนั้นเพราะเขาบอกว่าแหนบอะไรต่างๆเขาเนี่ยเขารีดแหนบให้บางลงเล็กลงอะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้คือเดิมๆนะยังไม่ได้แต่งอันนี้ขับรอๆสายลุยแต่ถ้าจะแต่งเพิ่มก็ต้องเพิ่มอัปเกรดในเรื่องของแหนบของโช้คว่ากันไปแต่ครั้นี้ขวัญใจ 4x4 รถเดิม หรืออยากจะอัปเกรดอยากจะแต่งเพิ่มเติมก็ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเราก็รับแต่งรถออฟโรดอยู่แล้วนะครับสามารถสั่ง อุปกรณ์เพิ่มเติมได้ที่ Iron Man Shop มงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่ขายรถด้วยขายของแต่งด้วยนะครับตัวนี้ต้องเน้นขายของเก่งซะแล้วนะครับขายของเก่งซะแล้วก็ฝากอีก1รุ่น1คันคุณภาพที่ ของดีมีน้อย มีน้อยมากนะครับเช็คได้เลยนะมีน้อยมากเลยสำหรับ Toyota REVO ที่เป็น Smart Cab ขับ 4 หรือว่าตอนครึ่ง 4x4 เหมือนที่เราเรียกกันในกลุ่มมาแหละนะครับผมว่าฝาก FC ไว้เลยว่าใครหาหรืออยากจะมีรถมาตีแลกตีเปลี่ยนตีเทิร์น นะครับยินดีนะครับมีให้เลือกครบจบทุกเงื่อนไข จะสดจะผ่อนจะมีรถมาเทิร์นได้หมดแต่ครั้นี้นะครับเป็นรถนิติบุคคลนะครับซื้อสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเราต้องบอกกันชัดเจนในคลิปนี้เลยนะครับแต่ยังไงก็คุ้มกับรถสภาพที่สดมาก ปีใหม่ไม่แค่ 30,000 กิโล นะครับได้เครื่องเสียงชุดใหญ่ไป จัดให้แล้ว 629,000 บาทปรึกษาออกรถสายตรงที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 สายตรงส.ศักดาปรึกษา เรื่องการออกรถง่ายนิดเดียวสวัสดีครับ